สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับคลิปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการเรียนการสอน ในรายวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์หนึ่งนะครับโดยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่อธิบายการทดลองนะครับ ในเรื่องที่หกก็คือเรื่องโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุแข็งเกร็งนะครับ วัตถุประสงค์นะครับที่ต้องการศึกษาเป็นการอยู่สองข้อข้อที่หนึ่งก็คือเพื่อศึกษาลักษณะการเคลื่อนที่แบบหมุน ของวัตถุแข็งเกร็งนะครับและข้อที่สองคือเพื่อศึกษาและวัดค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุตัวอย่าง สำหรับทฤษฎีนะครับที่เกี่ยวข้องในการทดลองก็คือ ปริมาณโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับของวัตถุเนี่ยหมายถึงเป็นปริมาณอย่างหนึ่งของวัตถุที่จะพยายามต้านการเคลื่อนที่แบบหมุนของวัตถุ ซึ่งค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุนั้นนะครับสัญลักษณ์คือตัว I นะครับจะมีค่าขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุและระยะห่าง จากจุดศูนย์กลางมวลนะครับไปยังแกนหมุนของวัตถุนั้นนะครับ โดยในกรณีวัตถุแข็งเกร็งนะครับเราจะสามารถหาค่า I ได้เนี่ยจากตามสมการข้างล่างนี้นะครับ ทีนี้สำหรับในการทดลองของเรานะครับเราจะทำการศึกษาหาค่า I เนี่ยนะครับของวัตถุตัวอย่างด้วยกันสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือแผ่นกลมนะครับแสดงดังรูป หกขีดหนึ่ง เราพบว่าค่า I หรือว่าความเฉื่อยของแผ่นกลมนะครับ จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ m r ใหญ่กำลังสอง เมื่อ m ตัวนี้คือมวลของแผ่นกลม และ r คือรัศมีของแผ่นกลมนะครับ ต่อมาแบบที่สองคือวงแหวน นะครับโดยวงแหวนเนี่ยเราจะให้มีรัศมีภายนอกนะครับเป็น อาร์ หนึ่ง และมีรัศมีภายในเป็น อาร์ สอง ค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของวงแหวนนะครับรอบจุดศูนย์กลางมวลจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง m ในวงเล็บ อาร์ หนึ่ง กำลังสองบวก อาร์ สอง กำลังสองนะครับ และเราสามารถที่จะ คำนวณหาค่าแรงตึงเชือก T ได้นะครับโดยพิจารณาจาก สมการกฎการที่ข้อสองนิวตัน นะครับก็คือ summation F เท่ากับ เอ็ม เอ หรือคือผลรวมของแรงนะครับทั้งหมดที่กระทำต่อเท่ากับ M คูณ A นะครับ เมื่อพิจารณานะครับเฉพาะที่มวลตัวแขวนเนี่ยนะครับ แรงที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือจะเกิดก็คือจะมีแรงเนื่องจากน้ำหนักก็คือ เอ็ม จี นะครับเคลื่อนที่ลง ลบด้วยแรงตึงเชือกนะครับก็คือแรง T ใหญ่ซึ่งจะมีทิศทางตรงข้ามกับ เอ็ม จี นะครับ จากนั้นเท่ากับ M คูณ A และเมื่อย้ายข้างนะครับจัดรูปใหม่จะได้ว่า T นะครับคือแรงตึงเท่ากับ M แรงเล็บ G ลบ A นะครับ เมื่อ M คือมวลแขวนนะครับ G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงและ A คือความเร่งเชิงเส้นของมวลแขวน สำหรับในการทดลองเรานะครับได้ทำการจัดอุปกรณ์นะครับ ดังรูปที่หกขีดสามนะครับ โดยเราจะมีแผ่น นะครับเป็นแผ่นวัตถุของเรานะครับวัตถุอย่างเรานะครับแผ่นกลมอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ติดอยู่กับตัวพูเลนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเชือกนะครับที่พันอยู่กับพูเล แล้วก็เคลื่อนแล้วก็เคลื่อนที่นะครับคล้องผ่านรอก แล้วก็นำไปผูกติดอยู่กับมวลแขวนอันหนึ่งนะครับซึ่งมวลแขวนตัวนี้เนี่ยให้มีค่าเป็นค่า m เล็ก นะครับ ทีนี้ในการทดลองเรานะครับ เมื่อเราปล่อยมวลตัวแขวนลงนะครับมวลตัวแขวนตัวนี้จะเคลื่อนที่ลงเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับซึ่งก็จะทำหน้าที่ในการดึงเส้นเชือกให้เคลื่อนที่คล้องผ่านรอกลงมา แล้วไอ้เส้นเชือกตัวนี้นะครับก็จะไปดึงนะครับให้พูเลเกิดการหมุน ดังนั้นไอ้แผ่นกลมของเราที่ติดกับพูเลก็เกิดการหมุนตามไปด้วยจึงเกิดการเคลื่อนที่แบบหมุนเกิดขึ้น นะครับ ทีนี้เราพบว่าแรงนะครับแรงที่กระทำให้ถูกเกิดการหมุนเนี่ยเราเรียกว่า torque นะครับ โดย torque ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะจะมีค่าเท่ากับ I คูณด้วยอัลฟา นะครับ I คือโมเมนต์ความเฉื่อยอัลฟาคือค่าความเร่งเชิงมุม นะครับ และค่าความเร่งเชิงมุมอัลฟาตัวนี้ก็จะไปสัมพันธ์กับค่าความเร่งเชิงเส้นก็คือ อัลฟาเท่ากับ A ต่อ R นะครับ ทีนี้ปริมาณ torque ของเรานะครับสามารถเขียนได้ในอีกความสัมพันธ์หนึ่งก็คือว่า เมื่อเราพิจารณานะครับที่มวลตัวแขวน m เล็ก เราพบว่า torque นะครับที่เกิดขึ้น จากการที่มวลตัวแขวนตัวนี้นะครับมัน ออกแรงนะครับดึงเชือกผ่านรอกเนี่ย torque ที่ได้จะมีค่าเท่ากับ R คูณด้วยตัว T ใหญ่ เมื่อ R นี้คือรัศมีของพูเลและ T คือแรงตึงเชือกนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเรานำความสัมพันธ์ของ torque ทั้งสองคำของสองสมการนะครับนำมาจัดรูปและมารวมกันนะครับแล้วจัดรูปใหม่ จะได้ความสัมพันธ์ระหว่างค่าแรงตึงเชือกนะครับกับค่า โมเมนต์ความเฉื่อยนะครับเป็นไปตามสมการตามที่ไฮไลท์ไว้นะครับโดย T เท่ากับ I ส่วน R กำลังสองคูณด้วย A